เป็ดไก่ก็มีอยู่เกือบสามสิบนะครับปลามีอยู่บ่อใหญ่ๆก็สองบ่อครับวันหนึ่งผมก็เข้าไปขายสินค้าโคกหนองนาหน้าศาลากลางนะครับ ก็ได้อยู่วันละ สองพัน เกือบ สามพัน นะครับสวนตรงนี้ได้ รับรองมาตรฐาน Organic Thailand นะครับ พื้นที่การเกษตร ตรงนี้มีอยู่ สามเกือบสี่ไร่นะครับ ซึ่งตรงนี้ได้ มา ปรับเปลี่ยนพื้นที่มาประยุกต์ ในโครงการของเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา อารยะพืชผักสวนครัวที่ปลอดสารครับ ซึ่ง ในที่ สวนตรงนี้ได้ รับรองมาตรฐาน Organic Thailand นะครับ ทำปุ๋ยเอง เพื่อสิบ่ได้เป็นของที่ใช้สารเคมีนะครับต้นทุนการปลูกพืชก็ บ่เยอะแหละครับ ต้นทุนที่เป็นปุ๋ยเป็น พวกนี้เราก็พวกยาฆ่าแมลงเราก็บ่ได้ใช้นะครับ เป็ดไก่ก็มีอยู่ เกือบสามสิบนะครับปลามีอยู่บ่อใหญ่ๆก็สองบ่อครับ ก็มีบ่อพักอีก สี่บ่อ วันหนึ่งผมก็เข้าไป ขายที่ตลาดนัด สินค้าโคกหนองนาหน้าศาลากลางนะครับ ก็ได้อยู่วันละ สองพัน เกือบ สามพัน นะครับอาหารสัตว์ ก็ก็มีบ้างครับอีกส่วนหนึ่งก็ได้ผลผลิตจาก หนอนแมลงวันลายครับมาเสริม จะว่ายากกับบ่ยากครับ เพราะว่ามันต้องเอาเศษอาหารในครัวเรือนมาให้ให้หนอนกินนะครับ ทุกอย่างที่อยู่ในครัวเรือนที่เป็นเศษอาหารพืชผักและก็เศษอาหารที่ เป็นเนื้อเป็นเศษที่เราบ่ได้ใส่แล้วเราก็เอามา ให้หนอนแมลงวันลาย เทียบกับอาหารสัตว์ก็ กิโลกิโลต่อกิโลแล้วครับ ได้ได้อยู่ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเคยซื้อกิโลละสาม สามสิบนะครับ
อืมแสดงว่าตัวหนอนก็มาช่วยเราลดภาระในส่วนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค
ก็ได้อยู่ครึ่งครึ่งต่อครึ่งแหละครับ